มา วันนี้ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ มาอยู่ที่บ้านหนองอีเท่าครับ
หนองอีเท่า
หนองอีเท่าครับ มาดูเจ้าคุณปู่ ไม่ใช่คัน ดำนะ คันดำเขาไม่ขายเอา โทรศัพท์ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ อยู่ที่ไหนครับ อ๋อเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ครับผมเข้าไปในหลังคานั้นส้มๆครับผม เอาเซิร์นเสด็จครับลูก
หน่อย
เซิร์นเสด็จ
ไปตีกับไปเบิ้งที่เจ้าของอ่ะกูสิขับรถ
เอาเซิร์นเสด็จเซิร์นเสด็จเซิร์นเสด็จ
ขับรถ
ไป มาดูครับ โอ้ยอ
เข้าไปเข้าไป
โอ้กัดบ่นี่ไม่
บ่ครับบ่กัดแล้ว
ฮะ
เอาเลยบ่กัด ไปไป น้อยน้อยไปไป
ไปไปน้อยน้อย โอ้ควันอย่างมาขึ้นโอ้โหควันมัน ตัวนี้มันแตกอะไรเนี่ยนะนี่ขึ้นทั้ง 6 BB หัวยาวไม่ 6 BB อ่ะ ไม่ได้ต้องดูอะไรมากครับรถหัวยาว เฮ้ย เกียร์อะไรมาทำมันเป็นอย่างนี้ปะ เกียร์ล็อก5เกียร์ป่ะ แต่ล็อกเหมือนล็อก195 5เกียร์เลย ไม่มีสโลว์ เครื่องท้าย TX รถเพาเดียว ฮะ เอาไมโครขายแล้วบ่ โอ้ เหล็กเยอะอยู่ครับเหล็กเยอะอยู่ เหล็กเยอะอยู่ ถอยเข้ามานั่นเลยพี่ ถอยเข้ามามัดเลย หรือเจ้าจะขับบ่เจ้าจะขับเมื่อบ่ ฮะ
ครับแม่ก็คือถอดแบบนั่นจำแล้ว แล้วแต่ว่าพี่จะถอด
มันมีเบรกมีบ่แล้วนี่
เบรกก็มีอยู่มันก็ ย่ำจะหน่อย
โอ้ปั๊มคอสั้นตัวแรกเลย ลากเอาละ ยัน มันบ่ฮอดเฮือนได้เสียเวลามัดอีก เกียร์ล็อก5เกียร์ รถพวกนี้มันดีอย่างครับผมเพราะว่ามันเป็นคลัตช์แห้งไม่ต้องใช้น้ำมัน เป็นเหล็กแทงอย่างเดียวใช้ กำลังอัดของขาอย่างเดียวเลย ยาง900ครับยางก็พอไปใส่เทรลเลอร์ใส่รถกระบะได้อยู่ พวงมาลัยธรรมดา
เอ้ยเป็นยังเหลี่ยมยางวนเหลี่ยมวนอยู่
มีเล่มทะเบียนนะแจ้งจอดไปด้วยครับอันนี้ แต่มันหมดยุคแล้วครับหมดยุค TX แล้ว เฮ็ดให้มันเห่าอย่างจะได้เดี๋ยวนี้โอ้ย